สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิมาอัปเดตเบิ่งเด้อค่ะเด้อหัวเฮ็ดหัวบ่แม่นเฮ็ดเฮือนเพิ่นถามว่าเฮ็ดหยังเสาเจอเห็นเอา
ทางที่ดิน สีหุ่น
อิฐหินปูนทรายมาลงเฮ็ดเสารั้วกันขี้ดินพังนั่นนี่อัปเดตกำลังเทเสาบ่แม่นเทเสา เทหยังก่อเทหลุมเสา
เทลีน เทลีน เทลีน
อ๋อเทลิ้น
เทคาน
เทลีน
เทลิ้นเทคาน
เทลีนตั้งเสา
เทลิ้นตั้งเสา
เทลีนบ่แม่นเทลิน
เทลินลินลิน
เขาเอิ้นหยัง
ลิ้น
ลิน
ลิน
ลีน
พญายเสริม เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะ
เทลีนเทลีนด้วย
ลีน อืม
จะไปเทหยังลีน
ลีน
เทลีน เทลีน
ลีนอ๋อ
เออ ลีนเสาแล้วก็สิตั้งเสาครับ
โอ้
เดี๋ยว
อ้าวกล้วยแน่พอ
ตอนนี้ครูครูอลีตาเสริมยังบ่ทันมา ไปอนามัยอยู่
ให้ ให้หาแก้วมัน
หาแก้วอยู่ทางกลางจ้า
ขาดเราได้อันหนึ่งขาดเราได้
หาแก้วอยู่ทางกลาง ออกออกให้ถึงหาแก้วเด้อตา
เออ วางใส่เลย
นี่มันบอกพังไม่พัง
ยันมันดันเสาเขาแม่ต้องเอาออก
ว่ามันขุดยาก
มันก็มีโอกาสบงอยู่แล้วนี่
มีโอกาสปลงว่าก็ต้องเอาออกว่ะ
ดันเสาก็เสียเสาเขาซะหน่อย
ปูนโอบมันลงไปมันบ่มีโอกาสโป่ง
เดี๋ยวหอกำแพง
อืม
แน่นอนเสริม
นางงามมาแล้ว เขาไปตรวจอนามัยอยู่
ตรวจหัวตรวจหัว
ตรวจ
หัวดอกพึ่ง
พึ่งจะไปพึ่งจะไปวังเนื้อว่าท่านได้ไปหาเล่าอยู่เพราะว่าเราตรวจว่าท่านแล้ว
อีเลือดก็ได้ตรวจบ่
ตรวจว่า
โอ้ยพี่ตาได้ตรวจด้วยเนาะ
เป็นหยัง
ไม่ตรวจแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็วันนี้เนาะ
ออกเสียเปิดหน้ามา
มาเปิดน้ำให้แล้วเนี่ยเปิดน้ำให้แล้วเนี่ย
ใจชีวิตเอาหาหยังสมุทรปราการ
ถ้าเสริมบอกอีหยังออกมาก็ไปตาหัว
อยู่บ้านอยู่บ้านไผ่สอนเอ้ยอยู่บ้านผู้ไผ่คือเขาใหญ่
มาเริ่มเฮ็ดเฮ็ดเอ่อกำแพงอยู่สวนเฮ็ดกินอยู่สวนเด้อค่ะพี่น้องนี่มาแล้วยายนางงามเลิก
สวัสดีจ้า
สิเฮ็ดหยังเมนูให้สร้างกิน
เมนูต้มปลาคอ
ต้มปลาขอใส่มดแดง
แถมมดแดง
ตำส้มบกหุง
มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกัน
อืม
ยังล่ะ
อืม
พูน
ต้มปลาคอ
ว่ามันที่หลับพูน
ไอ้มันกลายตะปูแล้วน่ะ
เราว่างลง
น่ะ
หมดแดง น้ำปลาแดกนิดหน่อย ปรุง ใส่รสดีใบกะเพราต้นหอมต้นหอมอยู่ในสวนนี่แหละใบกะเพรายังมาท่านใหญ่อยู่ ใส่กะเพราจิกไปก่อน สดหอนๆเนาะใส่หอมปีน้ำหอมปีก็เก็บเอาในสวนนี่แหละ สวัสดีค่ะ อีพอบอมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพอลุงมาจากกาฬสินธุ์ฮับติล่ะ
มาแล้ว
อืม
สม
สมสมปลามาให้กำลังใจหลาน
สมปลา เออมาให้กำลังใจหลาน
กำลังใจกำลังใจ เก็บบักแตงแจวน้ำพริกกะปินั่นล่ะ มื้อเช้าก็เก็บแล้วเก็บเกือบเบิดล่ะ เก็บกระบุงแก้วสมหุง
ว่าให้มาหาไว้มาหาเขาเจอไว้มาหาเขาเจอโทรมา
สูงเท่าไหร่คน
ไปยังไงไป
ว่ามาสิได้เข้าต้น
ไว้มาหา
อย่างล่ะ สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
เป็นหยัง
ระดับเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
ไปรับใบเมื่อวานไปสั่งของลงแล้ว
เอามาเถอะเอาถ้วยมา
ตำสม
เอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
สวัสดีครับเด้อพี่น้องกินเขาวเว้นในกันแนวปลาอย่างนี่ละ
แซ่บแซ่บสมบ่
แซ่บสาวเจยกำลังตำชมอยู่เนี่ย
เอามา เอามาเนี่ยวิทย์ข้างหลังมึงนี่แม่แม่งเดินนี่
เนี่ย
เด้อพี่น้องกี่เขาวน้ำกัน
มามาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อไอ้หมูเพิ่นกินก่อนเดี๋ยวกินในโกนอิ่มเต็มเนี่ย
จะมากินนะก่อนไฟเด้
ตาเสริม เอิ้นบัดนี้
เออจ้ะล่ะ
ฟังนะ
เออพี่น้องกินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับสมปลาสมตำเลยโอ้ยหลายสั่ง
หลายอย่างพอด
กินแซ่บ
มื้อนี้มื้อนี้ตาเสริมเลยนอนเว้นบ่
มื้อนี้บ่ทันได้นอนอยู่
ไปงานให้หลาน
มาเฮ็ดงานให้ลูกให้หลานก่อนนี่คำแพง
เขาแม่
เทคำแพงนี่ตามนี้ก็ออกได้บ่
ขี้ขาวขี้ขาวก่อน
กินข้าวเด้อนี่ต้มปลาโอ้ยแซ่บเด้
แซ่บแห้ง
เอาออกทีก็ออกสิว่าโอ้โหเคยไปเลย
เมื่อเฮ็ดเขาแตกพัก
เจ้าจะเป็นพระเอกสิมือนี่ฮะ
ออกอยู่
เออ
พี่อาเจ้าจะเป็นพระเอกนะ
แมน
ที่เขาป้อนขมวงนะแม่ล่ะพระเอกนั่น
สิ่งไว้สิ่งหน่อยสิ่งไว้
บอ
โอ้
สิ่งหน่อยเลย
พระเอกสองพระเอกบ่บ่ป้อนขมวก
มันฮ้อนแดดนะ
สิ่งไว้สิ่งหน่อยเลย
กินปลาลูกคอกบ่เนี่ยปลาข้อน้อยนี่เขาอูเนี่ย
มันมันจะใส่
แซ่บอีหลีเด้อเนี่ย
คอใหญ่ก็ต้มดิ
เขาอีกเด้อเขาอีกเด้อ
เยอะเขาเด้อ
เออเอาเขาเด้อ
เอาตามาดิ
เราจำ
อุ้ยตามาก็ไม่กินง่ายทางกินเขาก็บอกแตงโม
อ่า
บักแตงโม
มาแล้วกินง่ายคนกินง่ายเนาะ
ก็ก็กินคือกันอู้เรากินคือคนเฒ่าเนาะ
กินเบิดสามถ้วยแล้ว
ปาด
เอาเบิ่งเบิ่ง
ปาด
ก็จะเป็นลูกอีพวกอวยสิเนาะ
หัวหน้าช่าง
รถที่เขา
พี่ชายตาทอง เอ้ย
น้องว่าพี่เราไม่ได้จ้า
น้องชายตาทอง
ไปกับยากินเขาด้วยกัน
ว่าอย่าอยู่ใกล้กัน
ดิ
หมัวก็บอกว่า
หืม
โอ้ย
เอาออกเถอะนะหมวก
เออ
กับของมันห่อน
เนาะ
ต้องถ่ายครับบอกได้แบบ
บ่เป็นหยังก็อยู่ไออยู่ทงอยู่ทา
อ่า
ธรรมศาสตร์
กินแกงร้อนแกงสมมีเวิร์ด
อืมแกงร่อนก็มี
แซ่บกินทำยังไงนะฝน
ลูกเอาเขาอยู่บ่
เขานี่เรียกหมอเขา
ถ้าอยากเว้าลาวเขาเอิ้นว่าเว้าลาวหรือว่าเว้าเนอๆ
โคนนี่มันเย็นแล้วหมอหมอตัวนี้เย็นแล้วพูด
กินหลาย ๆ ตาเสริม
แต่กี้ก็อยู่กาฬสินธุ์นั่นแหละ
นะ
อยู่กับไผล่ะ
สักถึง
อยู่กับ
อยู่
ห่อนห่อนมาดอก
คนหนึ่งก็บ่กิน
นี่นี่หมอฮ้อนเบิดซุหมอเขานะ
ทั้งเป็ดทั้งห่อนไว้
นี่ตัวนี้เย็นแล้วตัวนี้เย็น
ฮ้อนเบิดซุหมอ
ตะกิงเรากินแล้วตะกิงเรา
แล้ว
นั่นเย็นแล้ว
กินแล้ว
เออ
หาเมียอย่าจับตะกิงนี่สุดยอดอีดีว่ะ
เขาฮ้อนเบิดซุหมอ
เป็ดกับเป็ดห่อนกับห่อนเป็นเอื่อย
หลานมากินหัวป่าเนาะ
เออ อันนี้มันเปิดแล้วมันก็สิเย็น
มาใกล้ป้านนี่ปล่อยผัวว่าคนเดียวเฮานี่
ขอคือกันบ่กิน
เฮ้ยมากินหัวป่าว่ะผมว่า
คนหาปลาก็กิน
กินข้าวอยู่ทงอยู่ท่านี่แซ่บดีตัว
บ่ค่อยเราบ่ค่อยกินตอน
ไปกินแต่ปุ่น
อืม
อุ้ยอิ่มล่ะหัวหน้าสั่ง
ที่เขาก็บอกเตะหมู
หืมอยู่เพื่อนเขากินแซ่บๆตัว
นะ
อืม
แม่นดอกว่ามีหยังกิน
แม่น
กินกับบักแตงโมแหละกินกลืนง่าย
บ้านเด็กกินหนึ่งนี่
เงียบเหงาจริง
คนหลายๆกินแซ่บๆเนาะ
มีเสือมีทางก็บ่เหลือมีเสือก็บ่ยั่งดิ
แตงโมกันอยู่นะบิดเอ้ยต่อไป
มีหยังกับบ่ยัง มีหยังกับบ่ยังอยู่นั่นเขากินแซ่บนะเขาอยู่
จังไดจังเล่าลุงว่า
แบบว่า
คนบ้านพอบ่ได้มาจังไดจังมาหู
แล้วบ่
แบบว่า
ว่าลึกทีหนึง
แม่นเขาบอกว่านาเดวิด แล้วก็มาต่างถิ่นคือกับมึงไงเนี่ยครับเจ๊จะ
จะได้เรามาพอว่าลึกทีหนึง
เขาจะเอาของนี่แหละ
จะเสริมนะ
แบบว่ามีคนหลายกินหยังกระแสบเนาะแต่เสริมอยู่บัดอีกทีหนึ่ง
อืมเขาจะเอาของนี่แหละ
อืม
เอามีอย่างไรพอ
มีหยังล่ะ
ได้ของมาจากทางไหนพี่ใหญ่
ของเก่า
ว่าแหวก
จะเสริมเอาเขาอยู่วะครับ
บ่บ่
ของเก่าเลยตัดทิมละ
เออ
ตัดจนขาดครึ่งว่ะ
เฮ้ยอันนั้นส่วนนั้นของก็บ่ดีดอก
คือบ่มา
นอนแต่ไม่นอนเบิ่ง
กูบริถูกกูโทรหาเจบัตร
น่ะ
ที่นอสอว่ะ
ชัดเจนนะ
อืม
หายแล้วคนหนึ่งเมาหัววัตถุดิบตัวเดิม
ให้ อืม
มันไหลมาอยู่ด้วยนะ
ก็ให้
มึงมึงเดี๋ยว
มันไหลมาอย่าง
เขาบอกได้อะไรมาเขามาเอง
แซ่บบ่ยาย
แซ่บแซ่บมันเด้อพี่น้องมันเด้อ
อืม
แสบแสบแสบโอ้ยหอนหอนๆเนาะ
อืม
เจ้าเขาเด็ดเปิดบ่ได้เปิดมาเด้อพี่น้องเพิ่นเนาะ
เปิด
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่กินเขาวต้มป่า
สมปลาคอใหญ่
แซ่บแซ่บ
ต้มป่าคอใหญ่
มาที่ละสาวเจอ
จ้า อยากกินอยู่สมหุงเดี๋ยวก่อนตักเขาวก่อนกินข้าวแล้วเฮ็ดหยังยายบัดนี้
นั่งเล่นดี
นั่งหีดเฮา
เออ
พูดเอิ้นไก่มากินเปลือกแตงโมแน่
มันหลายผูดบักเฟือง
แม่นกำลังเคลียร์โคขาโคขาอยู่
จะเสริมจะเสริมเบ้าหัวเราะมวนเชิญแน่
โอ้ยคนหนึ่งดังเหินพอแห้ง
เอาให้เว้าเว้าให้แน่
โอ้ยแดด
ย่าย่าขอไทยแหม
ตอนตอนแรกไอ้มันบดว่าที่นี่พ่อสิเทพ่อตั้งเสา แดดออกเอากันถอดเสือเลย
ยัง
ตั้งเสาเริ่มตั้งเสาแล้วพี่น้อง
อันนี้อันนั้นอันไหนเมื่อย
อะไรก็ของมันขันกันไม่ไม่เมื่อยจะไหนโคตรเดาโคตรเดามันไม่เมื่อยใต้หมดอ่ะ
อู้ตาทองแข็งแรงคัก
ตาเสริม
เบิ่งพี่
ตาเสริมคือคืออะไร
เบิ่งพี่กับน้องเพิ่น
เพื่อทาจะตักไปนี่ตาเสริมเลย
ก็เสริมเราคือกี่โพนสวง
เนี่ยว่ะ เดี๋ยว
ตัวประตูนะ ประตูนี่อันนี้สี่เมตรห้าสิบว่าเจ้าของเองมาถามคนอื่นอีก
ตัดย่าโลดมานี่
ต้องเอาขึ้นอีกเลยนี่ โดดขึ้นอีกได้อันว่าวน้ำว่าวน้ำ
เสานี่
ยางดีๆยางนิ่มๆยางนิ่มๆกัน
กูซี่เว้ย
เดี๋ยวพอเอ้ย
กูซี่ด้วย
ซาซาเด้อซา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 จะไปเร็วหลาย
เป็นแบบของมันวะไม่มันสั่นพอดีเนาะ
วันนี้คุมงาน
โอ้ยเนาะ
บอ
ไฟมันเห็นบ่นั่น
เอาอัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะ พี่น้อง มือใหม่จะคอยเบิ่งเนาะซ้ำนี่แหละค่ะ
เห็นบ่เจ๋ง
ปิดน้ำพอ
มันมันมันอันนี้เลย
ไปพอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สู้เยี่ยมนักนะ
คุมงานดีๆเด้อลงจากรถเลยขอเจ้าเขาไปเมียนพระเหือนเจ้าสาคุมงาน